อยู่ในโปรขวานอะ
ไม่มีแมปใครเลย
เอาแหละ ถ่ายคลิปเสร็จแล้ว ต่อไปก็เล่นกับเพื่อนต่อ
เพื่อนหน่อยดิแม่ดิ
เห็น แอปเปิล
สอน อยู่ไหนละ
แอปเปิลเห็น
ตอนนี้อยู่ในแมปของไอสอนอยู่ นะ
เอาดาบมาให้กู
ไม่มีด่ะ
ครับดาบให้กูด้วย
ไอปอเอามาไอปอเข้ามาแล้วไง
ครับดาบให้กูด้วย ใครก็ได้ครับดาบให้กูด้วย
คาบีเตอร์หน่อย คาบีเตอร์อะที่ขุดอะมันชื่ออีเตอร์เรารู้แล้ว นี่
อีโต้
นี่ไงบ้านที่พวกเราอยู่ กันที่เซิร์ฟของไอปอ สอนอยู่ไหนเรากำลัง เฮ้ยซอมบี้
เล่นเซิร์ฟกูต่อไหม
นี่ไง เซิร์ฟนี่แหละ
เล่นเซิร์ฟกูต่อไหม
เซิร์ฟนี้แหละปอ เซิร์ฟนี้แหละ
มึงมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ปลูกหน้าก่อน ปลูก
ไอ้บอมมึงมาแล้วไม่ใช่เหรอ บอมมึงมาแล้วไม่ใช่ไง
ไม่ใช่
เอ้า
ก็กูเห็นมึงอยู่
กูไม่เห็น
แม่ง เนี่ยนะไม่เห็น
ปากมาก
อี
ไอปอ
ปอ ไปอยู่ตรงไหนกัน
กูถ่ายคลิปอยู่เนี่ยเห็นไหม
โอ้
เนี่ยกูถ่ายคลิปอยู่ไม่เห็นเหรอ
ตามกูมาตามกูมามาหาบ้านอยู่
มันนึง ขอทำอะไรแป๊บนึง ลาวาได้ออกมาได้แล้ว บ๊ายบาย
บ้านนี้แหละ
ใช้ด้วยกันนะ
ไปแม่ครับทอส
เอ๊เรามีลาวาแล้วเว้ยเพื่อน
แม่ครับทอสดิ
เราไม่มีฐาน เรามีอยู่แค่นี้มะเขือ
มาเขือ
ดู เห็นไหมแล้วบอกว่าถ่ายคลิปถ่ายคลิป
มึงก็โกงเอาดิ
กูมีลาวา
ไหนไอเทม
ไปแลกขนมปังกับ NPC ดีกว่า
โอ้เฮีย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 
ได้
ใครตายไปวะ ไอปอ
เดินตกลาวาเฉย
ทอ What the fuck ไหนว่าทอ
What the fuck
ดกี่อัน64อันนะ
ไอ้แม่เอาดาบมาด้วย
ทอดหนึ่งอันพอ
เอาไม่ทันละ
เอาดาบไม้มา
โยนมาโกโยนมา
เดี๋ยว เราต้องลงเบึงไปหานั่นอีกอะอะไรนะ เราจะไปหาเหล็ก แต่เราไม่ ขวานเข้าเลย
ไม่ต้องโกงหรอกมึง
กูรู้แล้ว
เฮ้ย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 
อะไร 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 เฮ้ยอะไรตีกูวะ อยู่ดีๆ
เฮ้ยอะไรตีกู
อยู่ดีๆอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรตีวะ อะไร
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรตีกูวะ
ไม่มีน้ำยาอะไรที่ร่องหนด้วย
อยู่ดีๆแม่งก็เป็นฟองน้ำขึ้นตรงหลอดอาหารแล้วสอน
เออ
แล้วก็เดี๋ยวเนาะ
เออ เหมือนอะไรล่องหนน่ะ
เออดี
เหมือนอะไรล่องหนมาตีเราอ่ะ
แล้วทำไมค้างกันหมดเลย
น่ะและ
เฮ้ยกู เฮ้ย มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่
ใครเป็นใครกันวะเนี่ย
เฮ้ยเราหายละ
ไอ้สาวคือตัวใส่หมวกใช่ไหม
กูถือท็อตอยู่
กูไม่เอ้ยสอง
ตัวใส่หมวกใช่ไหม
กูถือท็อตอยู่
ตัวเราเสื้อดำตัวเราเสื้อดำตัวเราเสื้อดำ
มันคือตัวใส่หมวกใช่ไหม มีกางเขนอยู่ข้างหลัง
ฮะ
มีกางเขนอยู่ข้างหลังด้วย
ใคร
ไหนอะกางเขน
ของมึงอ่ะ
ข้างหลัง
กางเขนดำๆอ่ะ
อะไรวะ
เออด้านหลัง
ใครจะเอาดาบไอรอน
กางเขนด้านหลังเราอะ
ใครจะเอาดาบไอรอน
กูเอากูเอากูเอา
กูต้องการอีเตอร์ไอรอนเนี่ย อุ้ยเมื่อ
กูสายไฟเอามาเร็วๆ
กี้ ไอสอนมึงได้ดาบเพชรหน้าจากไหน
ครับเอาดิ
กูไม่มีดาบเลยคนนี้
เอามา
ไปเอาดาบมาหนึ่งมือ
ได้ กูไม่สนอ่ะโดนตีตรงๆอ่ะ หรือว่ามันตัวขาวๆใต้น้ำอ่ะที่มันในตัวที่มันมีแสงนั่นอ่ะ
ทำไมต้องจัง
โอ้ยโทษ
โอ้ตีกูทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
ทำไมกูไม่โดนตีเลยอ่ะแบบนั้นอ่ะ เราโดนตีแค่ครั้งเดียวเองนะ
อ๋ออันนั้นกูรู้เป็นเพราะอะไร
อะไรมาตีอีกแล้ววะ
เพราะเซิร์ฟมันแหลก แล้วกูไปตีคนอื่น แล้วมันก็เลยเป็นอย่างนั้น
เอา
ฮ่าฮ่าฮ่า
กูอยู่ใกล้พอกูอยู่ใกล้ NPC เหมือน NPC ตีกูนะ
เขาไหนตี
กูขุดไม้ก่อน
ของกูมันแหละไงมึงเดินสมมติว่ามึงเดินไปที่บ้านแล้วไปที่นากูเห็นมึงยืนอยู่บนนากูก็ตีมึง
กูก็แหลก พอจะขยับไปทาง อื่นแล้วมันก็จะเผลอตีใช่ไหม
เฮ้ย
ใครแม่งมาแย่งไม้วะ เฮ้ยเมื่อกี้ใครขุดไม้โคตรเร็วเลยวะ
กูแย่งมึงเองไอ้หินเหล็กไฟ
หินเหล็กไฟ คาบก่อน ไม่เป็นไรกูมีไม้กางเขน
เฮ้ยไม้หายเฮ้ยไม้หายไปไหนวะ ไอ้เหี้ยเขาแย่งไม้กู
กูเปล่า ยังเหลืออยู่เราเหลือ ดาบ
เชี่
อีเตอร์
ยไม้
กล่องครับ ธนูต้องขาด
แม่กูขอยืมไอรอนหน่อยดิ
ไอรอนอะไรเราไม่มี
ไม่ใช่ไอรอนค่ะกองให้กูหน่อยดิสัก4 อัน
สี่อันได้ เครื่องมือ
ไม้กู
แร่ไหนแร่ เนี่ย สี่อัน กี่อัน
7 ก็ได้มา
ไม้กู
หกนะ
เออ
จะแบกของไง
อืม
ถามจริงมึงจะให้กูแหลกอีกนานไหม ไม่มีใครเห็นกูเลยเหรอ
ดูมันบินดูมันบิน
ว่าเราหาขนแกะเพื่อจะคราฟที่นอนก่อนดีกว่านะ
ตีกูทำตีอะไร
แหลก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  โอ้ยขอโทษขอโทษ ขอโทษด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวจะสร้างเล้าไก่สักหน่อย
โอ้เซิร์ฟโคตรค้าง
อ่ะเราจะให้ไก่ผสมพันธุ์กันก่อน ก่อนแรก มาไปหาตัวผู้ตัวเมียมึงไป มึงไงตัวผู้ตัวเมียมึงอยู่ไหน
แหลก
มึงไงตัวผู้ตัวเมียมึง มาเลยตัวผู้ตัวเมียมึงผสมพันธุ์ เฮ้ย ตะวัน ให้มึงรักหนึ่ง ให้มึงรักสองมาโอ้ยผสมพันธุ์จุ๊บจุบกันแล้วอุ้ยเลเวลเลเวล
แม่มึงมาหากูดิ
อยู่ไหนล่ะ
แท็กมาแท็กมา
แฮะ ไหนชื่อมึงไหนชื่อมึง
ทำไมกูได้ยินเสียงซอมบี้วะ
นี่แหละ
มึงมีเพชร
โยนของมาให้กูดิ
เยอะเลย
ไอ้เมืองล่าง
กี่อัน
มาอีก
อีก
10 อัน
10 อัน ไอ้แรง ชิบหาย10 อันนะ9 16 10 17 10เลเวลกูเพิ่มเลยนะ ใกล้มืดแล้ว เราเล่น
แล้วก็ไอ้เมฆ
ฮะ
แล้วก็เอา หนังสือมา
กี่อัน
หนึ่งอัน
หนังสือเครื่องมือแหละ หนังสืออยู่ในเครื่องมือหนังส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 ือ หนังสือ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  หนึ่งเล่มนะ
มือไรเฮีย
ช่างแม่ง
ไปหาบ้านนอนกัน
นี่ใครออกวะ
ไอ้บ้ามึงออกเหรอ
แล้วก็เข้าใหม่น่ะเห็นได้เรืองเหลืองขึ้นมาเนี่ยใกล้มืดแล้ว แล้วเราจะคราฟที่นอนอย่างไรวะ
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเมฆแท็กกูมาแท็กกูมา
กูไม่ต้องแท็กหรอก
แท็กกูมา
กูถึงบ้านแล้ว
อยู่ดีๆก็หลุดออกจากเซิร์ฟ
กูรอพวกแกลองวางคราฟก่อน ใส่ของ เรามาคาเสียงพวกนี้วะ
มันไม่ให้เข้าโลก
บอมมีโบขวานไหม เฮ้ยเมื่อกี้สอนเมื่อกี้มันมีปุ่ม อยู่ตรงสอนอะ ปุ่ม นี้ เฮ้ย เหมือนขี่สอนได้อะ เราลงมอดขี่ไว้อะ อะไร ไข่ชาวบ้าน จะแลกของนะ
ทำไมมันตัวเตี้ยวะ
ฮะ มืดแล้วอ่ะ เฮ้ย ซอมบี้พังประตู
ประตูบ้านใคร
บ้านกูเลยแหละ ซอมบี้เล็กมันพังเฮ้ย
ช่วยกูหน่อย
เออ มึงมีแบบแข็งแรง สอนลงเดินมาหาเราดิ เมื่อกี้มันมีปุ่มตรงสอนอะมาดิ วิ่งเลย เฮ้ยอย่าไปใกล้ creeper มันโหดที่สุดในปัตตภี
เฮ้ยแม่
อะ
เอา emerald มาให้
กี่อัน
64เลย
มอลแร่ หยก นู่นนะอีฟังอะ อาหารกูไม่มีอะไรกินเลย กูขอแอปเปิ้ลปกติประมาณสัก 5-6 อัน เป็นอาหาร skeleton ในไหมครับ monster ในโหดสุด
เดอร์
ผิด
อะไร Enderman
Wither
Ender Dragon
เออ
บอสเป็ด
บอสเป็ดอะไร
บอสเป็ดไงจำได้ไหมตอน จำได้ปะบอสเป็ด
ขอฟัก
บอสที่เก่งที่สุด
หนึ่ง ฮีโร่กากฮีโร่ควย
ตี ที่จะไปกูได้อะ
มึงมายัง
ขอว่ามา กูขอคราฟก่อนนะ
มา
เข้ามายัง
ไอ้เหี้ย เข้าอะไรกูเข้าไม่ได้
ใครแม่งมาตีวะ
ตี
กูจะฆ่า
ใส่กูเลยตี
กูจะสร้างโกเลม จะพอปะวะ
ตีกูเหรอฮะ
โกเลม iron golem golem
ไปเอ้ย
golem 16แล้วก็คราฟต่อ
ไอ้หัวไป
ขอให้ได้ golem
ทางไหนทางไหน
กูจะได้ปกป้องหมู่บ้านมึง ใครมีนี่อีกหนึ่งอันด้วยวะ เฮ้ยวางไม่ได้ ได้ละเหลืออีกหนึ่งอัน
ก็ตาย
หัวฟักทองสอนใส่เราหน่อยได้ไหม
มาดิ
มา
โยนมา
โยนอยู่ โอ้ยโยนผิด อ้าว วางได้ไหม วางไหนเนี่ยหัวฟักทอง <laughs> นี่เหรอโกเลม วางเอง
เอามา
หนึ่งสอง ว่ากูอยู่วันนี้แล้วก็ วางแม่งเลย เชิญเลยเพื่อน
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยดูโกเลมดิ
ทำไมเหรอ
มึงดูโกเลมดิ
ทำไมอ่ะเฮ้ย ทำไมเหรอ
มึงมาดูข้างกูดิ
เฮ้ย <laughs> ก็เลยบอกให้สอน เดี๋ยวกับซอมบี้เลย
วัดไหน
มี NPC ที่มันแลกที่นอนเปล่าวะ
นี่กูต้องทำอะไรให้มึงไปสอน กูจะทำอย่างนี้
เอ้ย
อะไรเหรอ
โดนนะดิกู
คาบดาบก่อน
มึงต้องทำอย่างนั้นแล้วโกเลมจะสนใจมึง
เอาดอกไม้ให้มันเหรอ
เปล่า ไปตี NPC แล้วมันจะเข้ามาตีมึง ตี
เราแค่สร้าง เราไว้ปกป้องบ้านเราเฉยๆ
มึงลองมาตีมึงบีซีนี่แม่ไป
ทำไมอ่ะ
มาตีดิ
ถ้ากูตายอ่ะ
ไปดิไม่เป็นไรหรอก
นี่
ลองไปลองไปลองไป
ถ้ามัน
อันนี้คือ มันเป็นอาหารของกู
ตีไม่โดน
ที่หนึ่งพีโอมาแล้ว
เอ้ยอย่าบังดิกู
ตี
โอ้ย
ครับ ตี
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อะ
ไม่ทำ
ที่หนึ่งคือโกมันมา
แล้วทำไมเซิร์ฟนั้นภาคก่อนที่เราเล่นการสองคนอ่ะสอนที่ ไอรัดโกเลมอ่ะกูจะแลกของกระดาษ25